สวัสดีครับ เหนือกว่าวอลสตรีทตอนนี้นะครับ จะเป็น บทสรุป ยี่สิบสาม ข้อ ของหนังสือเล่มนี้นะครับ หนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของบริษัทที่คุณเป็นเจ้าของ และเหตุผลเฉพาะในการถือหุ้นของคุณ นะครับ สอง การจัดประเภทของหุ้น จะทำให้คุณรู้ว่า คุณ หวังอะไรจาก การซื้อหุ้นตัวนั้นนะครับ สาม บริษัทใหญ่จะวิ่งช้า ส่วนบริษัทที่มีขนาดเล็ก จะวิ่งเร็ว สี่ หากคาดว่าผลิตภัณฑ์ชนิดนั้น จะทำกำไรให้กับบริษัทนะครับ ก็ให้เปรียบเทียบยอดขายกับขนาดของบริษัท ห้า หาบริษัทที่มีขนาดเล็ก นะครับ ที่มีกำไรอยู่แล้ว และแนวคิดนั้น สามารถทำซ้ำได้ หก ให้สงสัยบริษัท ที่มีอัตราการเจริญเติบโต ปีละ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ด หลีกเลี่ยงบริษัทร้อน ในอุตสาหกรรมร้อน นะครับ แปด การขยายงาน อาจจะไม่ใช่การกระจายความเสี่ยง แต่เป็นการกระจายความเสียหาย เก้า บริษัทที่ต้องวาง บริษัทที่ต้องหวังผลระยะยาว มีโอกาสจะจะเห็นได้น้อยมาก นะครับ สิบ รอดูแผนของบริษัทก่อน ให้ชัดเจนก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวจะพลาดรอบแรก สิบเอ็ด คนธรรมดามีข้อมูลมีค่าอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในงานประจำที่เกี่ยวข้อง กับธุรกิจนั้นๆนะครับ สิบสอง หุ้นเด็ดที่มีคนบอกนะครับ ให้แยกออกไป สิบสาม ให้ลงทุนในบริษัทธรรมดา ซึ่งดูเหมือนน่าเบื่อ ธรรมดาธรรมดา ไม่มีคนสนใจ และไม่อยู่ในสายตาของตลาด สิบสี่ ให้มองหาหุ้นของบริษัทที่มีจุดเด่น สิบห้า เมื่อซื้อหุ้นที่ตกลงในบริษัทที่มีปัญหา ให้เลือกตัวที่ฐานะทางการเงินดี หลีกเลี่ยงตัวที่หนี้ธนาคารเยอะๆนะครับ สิบหก บริษัทที่ไม่มีหนี้ไม่มีวันล้มละลาย สิบเจ็ด หลีกเลี่ยงหุ้นที่มี พี อี สูงนะครับ สิบแปด มองหาบริษัทที่ซื้อหุ้นตนเองคืนอย่างสม่ำเสมอ สิบเก้า ศึกษาประวัติการจ่ายปันผลหลายปีย้อนหลัง และดูกำไรช่วงเศรษฐกิจถดถอย ยี่สิบ หาบริษัทที่สถาบันหรือกองทุนถือหุ้นน้อยนะครับ ยี่สิบเอ็ด เลือกบริษัทที่ผู้บริหารถือหุ้นเป็นหลัก ยี่สิบสอง เมื่อสงสัย คอยเข้าค่อยเข้าทีหลังจะดีกว่านะครับ ให้รอก่อน ยี่สิบสาม ให้ลงทุนในให้ลงให้ลงทุนเวลาในการเลือกหุ้นใหม่